ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลและก็เรียพัด115ครับนำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางหมอดูตาทิพย์โค้งสุดท้าย ถ่ายสุดโค้ง รูปแบบแนวทางคุณพ่อเป็นต่องวดมากครับพี่น้อง FC ทุกท่านชุดต่องวดเนาะ ที่แอดพาแฟนคลับแฟนช่องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเพิ่นตั้งแต่ชุดต่องวดว่ามีตัวใดในแอด เดี๋ยวถ้าพี่น้องเด้อ รู้สึกจะเป็น82ครับพี่น้อง ในช่างชุดต่องวด หมอดูตาทิพย์ เดี๋ยวนะพี่น้อง นี่พี่น้อง FC ทุกท่านชุดต่องวดครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดประจำวันที่1 เมษายน 2567ครับ นี่เป็นชุดต่องวดครับพี่น้อง FC ครับ ชุดต่องวดคุณพ่อเป็นต่องวดมา84 80 81 0 3ตัวเขียนแขนครับพี่น้อง FC ก็คือพอผลปั้นมาจากจะชุดต่องวดก็คือ084อันนี้เป็นแนวทางชุดต่องวด วันนี้มื้อนี้เฮามาย้ำโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งกันว่ารูปแบบแนวทางคุณพ่อมันจะออกมารูปแบบใด มีหยังเพิ่มเติมบ่ ก่อนจะ ถึงวัน หวยออกครับพี่น้อง FC ทุกท่าน อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานมื้อนี้มาตามตัวเลขในทางโค้งสุดท้ายของคุณพ่อกันครับ ที่ทุกท่านครับสวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง
สวัสดีสวัสดี
งวดต่องวดนะพ่อเนาะ
แม่น
ต่องวดมาฝันเกี่ยวเห็นป่าบ่
ห้อมแล้วห้อมแล้วห้อมแล้ว ใกล้มือมันห้อมเข้ามาแล้ว
แม่นละ ใจไม่ใจเว้นเลยได้อพ่อ ก่อนเขามาก่อนเขามาเอเล่แหละได้อพ่อ ชุดต่องวดพ่อพันก็จะอันนี้ก็ได้จับป่าบ่ฮะ อัน84มั้ง
แม่น
อ๋อ
จับป่าที่ใช่ตัวใดก็รู้
ไม่ได้ว่าอันเขาขังปลาหน่อย เอาจะไปไงบ่ ดีใส่ก็ซื้อ84 80 81แล้วก็สามตัว084
แม่น
ตีใส่นี่นั่นพี่น้อง FC ทุกท่าน มีหยังเพิ่มเติมบ่คุณพ่อพี่น้อง FC วันนี้มาโค้งสุดท้าย
มื้อหนึง ตอนว่าเอาเข้ากล้วยมาให้สามเครือ
กล้วยสามเครือ
สุกเลี้ยง
โอ้ กล้วยสุกบ่ครับ
แม่น
มื้อนึง เขาเอากล้วยสุก สามเครือ
เครือที่มาให้
เป็นเครือเลยบ่พ่อ
แม่น
โอ้
มันเป็นมี สามเครือ พอไปตีใส่หยัง สิใส่93และ94
อ๋อ หมดแล้วได้เนาะเหลืออีกไม่ได้อีก2 มื้อนึงพี่น้อง FC มื้อนี้31ล่ะ
ไว้ มื้อนี้ 31เออมื้ออื่น31มีเวลามื้ออื่น
เอ้ยมื้อนี้ 30 31เวลามื้อเดียว
ออกวันศีล8ค่ำ
อืม93อยู่ป่ะ
แม่น
93พี่น้อง
94
94
สิตีใส่แต่3บ่ได้3กับ3อยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่ก็สุกยามมันเป็น4
อืมกล้วยสุกสามเครือ
แม่
เขาเอามาส่งให้พ่อเลย
แม่น
อืมก็สิเป็น93 94
เออ
เพราะมันกล้วยสุกเด้
แล้ว ขึ้นหนึ่ง
ครับ
แล้วไฟไหม้รถจากมอเตอร์ไซค์คันจอด
ไอ้ยะ
หากรฝันว่าได้ขับรถคันดำ
ครับ
2787
มันดอก 78
อ๋อ ตอนนี้ฝันไฟไหม้รถ รถเลขทะเบียนนั่น836
8
บน
โอ้ยก็ทำตัวเดียวกันนะพ่อเนาะ
แม่
ชุดนี้ครับ เลขสามตัว836กลับมามันจะเป็น63มาก่อนนะพ่อเนาะ
แล้วไปตัดกับ63 686 ตัว
อืม
3686นั่นน่ะ ไม่ว่านที่ได้อยู่แล้ว เอากล้วยมาให้เนาะ
เขาเอากล้วยมาให้พ่อจิ
แม่สามเครื่องที่บ่ถึงสามตัวจะบอก
อืม836ตัดลิ้นเอาพี่น้อง ชุดสามตัวของพ่อเพิ่น เพิ่นฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เกี่ยวกับรถงวดก่อนก็ออก78เกี่ยวกับงวดอย่างผมว่าฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์สิ
แม่
อืม
แต่มั่นใจอยู่ว่าเขาเอากล้วยมาให้
ครับ
สามเครื่องอยู่บ่ใช่สามตัวอยู่บ่
ว่า836เลยเนาะ
แม่น
เพราะว่า93กับ63มันตัวเดียวกันแม่นบ่พ่อเพียงแต่ว่ากลับหัวกลับหางกันซื่อเนาะ
แม่น แม่นแม่น6กับ9ตัวเดียวกัน
อืม
แต่เลขรถมันเป็น836
ครับมอเตอร์ไซค์คันนั้น
แม่น
คันรถไฟใหม่นะ อืม ฟันรถไฟใหม่รถเพิ่นพี่น้อง FC คุณพ่อเพิ่น แต่ว่าชุดต่องวดเพิ่นก็ต่อไว้กับวันนี้บ่ไกลกัน อาจจะเป็นบนเป็นล่างงวดนี้เนาะ
แม่นบนล่างอยู่แล้วล่ะเลข
อืม ฝากไว้เป็นแนวทางเลยพี่น้อง แนวทางคุณพ่อเพิ่น เพราะว่าวันนี้ตอนแรกฝันเกี่ยวกับปลา วันนี้ช่วงโค้งสุดท้ายมาเขาเอากล้วยมาให้คุณพ่อสามหวี
สามเครือ
สามเครือ
แม่นบ่มี
สามเครือ
ตกต้นตกต้นไม่ได้สามเครือ
ก็94เนาะพ่อเนาะ 93 94ประมาณนี้เนาะ
แม่น
วันนี้ได้ FC ทุกท่าน เขาข้างบนข้างล่างของเพิ่นสิบ่เฮตึม
มันจะเป็นเก้าของตัวกล้วย
ครับ
แต่คันมีเห็นต้นกล้วยมันเป็นหนึ่ง มันบ่เห็น เห็นแต่เครือ
เขาเอาแต่เครือมาส่ง
แม่น เคยฝันว่า ฝันเห็นกล้วยสุกคาเคียต้นสูงอาดลาด โอ้ แต่เก้าหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้
อันนี้บ่มีเคีย
ครับ
บ่มีต้น
เออ
แต่เครือ สามก็สิเอาสามตัวเก้าสาม
ครับ
มันสุกมันเป็นสี่
เออ
ขึ้นหน่อยหนึ่ง
โอ้ ขึ้นลงเอา
แม่น
แม่นอีหลีเลยพี่น้อง มันกล้วยสุก หาโชคหาหมาน คุณพ่อเพิ่นฝากไว้เป็นแนวทาง งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 จะเหลือเวลาอีกวันสองวัน มื้อนี้ก็มาตามโค้งสุดท้ายคุณพ่อเพิ่น รูปแบบแนวทางก็คือกล้วยสามเครือ กล้วยสุกก็สิพ่อเพิ่นตีง่ายๆ พี่น้อง ตีเป็น 93 94 แล้วก็สามตัวก็คือเพิ่นฝันเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ ก็คือ 836 โชคหมานครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อเพิ่น ฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ พี่น้อง FC ลาคุณพ่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี
โค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งคุณพ่อเพิ่นฝันเกี่ยวกับกล้วยสุกพี่น้อง กล้วยสุกคาเครือ แล้วก็ยกมาให้พ่อเพิ่นเบิดเครือเลย ช่วงต่องวดคุณพ่อเพิ่นได้ตัวนี้พี่น้อง โค้งสุดท้ายเพิ่นได้ตัวนี้ มันหนีกันพี่น้อง ขึ้นแต้มเดียว ขึ้นแต้มลงแต้มเท่านั้น เอาง่ายๆว่านี่เป็นชุดต่องวดนะพี่น้องเด้อ นี่ชุดต่องวดกับโค้งสุดท้าย ให้เบิ่งพี่น้อง FC ทุกท่าน มันจะบ่หนีกัน ก็คือบ่หนีกันหม่องใดอะ พี่น้องเบิ่งก็คือบ่หนีกันหม่องใด ก็คือ 836 กับ 084 มันบ่หนีกันอยู่พี่น้อง FC ทุกท่าน ชุดบนก็เป็น 94 93 83 84 ก็บ่หนีกัน พี่น้อง FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทางคุณพ่อเพิ่นวันนี้ เป็นเพียงแต่ว่า เออ ไปแล้ว ไปแล้ว ออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว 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 <laughs> นี่พี่น้อง FC นี่คือชุดต่องวดครับพี่น้อง ชุดต่องวดจะเป็นตัวนี้ และโค้งสุดท้ายจะเป็นตัวเท่านี้ โค้งสุดท้ายก็สิมี 93 94 สามตัวสิเป็น 836 ส่วนชุดต่องวดก็คือ 84 80 81 เท่านั้นเจ้าพี่น้อง FC ทุกท่านก็ไปพิจารณา โอ้ย ลมแฮงขนาดเด้อพี่น้องมื้อนี้ อ๋อ โชคดีมีชัยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทางหมอดูตาทิพย์ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาลง สวัสดีครับ ลมแฮงหลายพี่น้อง ลาก่อน